สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบ้านสวนเกษตรพอเพียงทุกท่านครับ อยู่กับผมเช่นเดิมครับบ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ วันนี้บ่าวชามีสาระดีๆทางการเกษตรนะครับ มาให้เพื่อนๆชม เช่นเคยครับเพื่อนๆวันนี้บ่าวชามาอยู่ที่แปลงมะเขือเทศนะครับ ซึ่งเป็นของโครงการทหารพันธุ์ดีนะครับ ของกองพันทหารราบที่ 2กรมทหารราบที่8นี่ครับอำเภอชุมแพของพวกเรานี่เองนะครับ เพื่อนๆดูสิครับว่าแปลงมะเขือเทศที่เราเห็นอยู่นี้เป็นมะเขือเทศอะไรนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวบ่าวชาพามาดูนะครับ นี่เลยครับ เป็นมะเขือเทศจักรพันธ์เบอร์ 1นะครับ เป็นการเตรียมแปลงปลูกตั้งแต่วันที่ 12 ตุลาคมนะครับ วันลงแปลงปลูกก็ประมาณ 25 ตุลานะครับ อายุการเก็บเกี่ยวใช้เวลา 90 วันนะครับเพื่อนๆ เป็นมะเขือเทศจักรพันธ์เบอร์ 1นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นมะเขือเทศพันธุ์พระราชทานของสมเด็จพระเทพนะครับ ซึ่งเป็นมอบให้กับทหารนะครับ ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้านการเกษตรเขาปลูกนะครับ เพื่อที่จะส่งเมล็ดพันธุ์ให้กับศูนย์จักรพันธ์เพ็ญศิริจักรพันธ์นั่นเองนะครับเพื่อนๆดูสิครับว่ามะเขือเทศช่วงนี้กำลังติดผลดกเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยมะเขือเทศเรามาดูกันนะครับว่าเป็นมะเขือเทศแบบไหนนะครับ ซึ่งมะเขือเทศก็มีหลายหลากรูปแบบนะครับเพื่อนๆซึ่งคลิปก่อนๆบ่าวชาก็เคยลงให้ดูแล้วนะครับมะเขือเทศมีหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลลักษณะคล้ายแอปเปิลผลลักษณะคล้ายเชอร์รี่ หรือผลลักษณะคล้ายองุ่นนะครับเพื่อนๆก็จะมาดูกันนะครับมะเขือเทศที่เราเห็นก็คือจักรพันธ์เบอร์ 1นะครับเพื่อนๆซึ่งมีการเตรียมแปลงแบบง่ายๆเองนะครับเพื่อนๆก็คือการยกแปลงนะครับ ยกแปลงสูงจากพื้นดินนะครับ ประมาณ 20-30 เซนติเมตรนะครับ ความกว้างของแปลงก็จะประมาณ 70 ถึง 1 เมตรนะครับเพื่อนๆระยะปลูกของมะเขือเทศสามารถปลูกได้ตั้งแต่ 70 ถึง 1 เมตรนะครับ เพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยเขาจะมีพุ่มใหญ่นะครับเพื่อนมีลักษณะของพุ่มใหญ่นี่ครับ ถ้าเกิดพุ่มใหญ่แล้วเขาก็จะแตกไปชนกันนะครับ ก็จะมีพื้นที่ในการติดลูกติดดอกติดผลของมะเขือเทศ ก็จะกว้างออกไปนะครับมะเขือเทศมีทั้งแบบให้นอนไปกับพื้นดินก็มีนะครับ หรือแบบจะให้ขึ้นล้านขึ้นค้างนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็ใช้เชือกฟางเพื่อที่จะให้เขาขึ้นไปในกับระดับสูง หรือไม่เชือกฟางก็สามารถช่วยในการที่จะไม่ให้มะเขือเทศโค่นล้มนะครับ ในกรณีที่มีลมแรงๆนะครับทำให้กิ่งมะเขือเทศหักได้ หรือว่าโคนต้นมะเขือเทศจะโค่นง่ายได้นะครับเพื่อนๆจึงมีการทำค้างหรือว่าทำเชือกขึ้นไปนะครับเพื่อนๆมะเขือเทศพอลูกโตเยอะๆเขาก็จะมีน้ำหนักมากนะครับเพื่อนๆ มะเขือเทศที่เรามาดูกันตรงนี้นะครับเพื่อนๆเป็น มะเขือเทศที่กำลังเจริญเติบโตกำลังลูกโตนะครับ ซึ่งมะเขือเทศเราสามารถนิยมปลูกนะครับ ในช่วงของฤดูหนาวหรือว่าฤดูฝนก็ได้นะครับ แต่ช่วงที่ให้ผลผลิตดี มากๆก็คือในช่วงของ ต้นฤดูหนาวนะครับ จากตุลาพฤศจิกาธันวามกรานะครับ ไปเก็บเกี่ยวที่มกราเพราะใช้ระยะเวลาเก็บเกี่ยวจากประมาณ 90 วันนะครับ หรือ 3-4 เดือนนั่นเองนะครับเพื่อนๆมะเขือเทศที่เราจะเก็บผลผลิตนะครับ อันนี้เป็นมะเขือที่กำลังแก่นะครับเนี่ยมะเขือเทศตรงนี้คือกำลังแก่ ซึ่งก็จะ มีลูกสีขาวแล้วก็จะกลายเป็นสีเขียวพอเป็นสีเขียว แล้วก็จะกลายเป็น ออก สีเหลืองกลายเป็นสีแดงนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นนะครับลูกโตๆอย่างนี้ เหมือนลูกแอปเปิลเลยนะครับเนี่ยลูกโตนะครับมะเขือเทศ เราก็สามารถนำไปทำกับข้าวได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำยำทำ ต้มยำทำอะไรหลายๆอย่างที่เราเห็นนะครับ ซึ่งมะเขือเทศเขาจะ มีคุณค่าทางโภชนาการเยอะนะครับ ถึงว่าทุกคนสามารถรับประทานมะเขือเทศนะครับ มีทั้งนำไปทำให้สุกก่อนหรือนำไปรับประทานดิบได้นะครับ เช่นมะเขือเทศพันธุ์พระราชินีนะครับ หรือพันธุ์เชอรี่อย่างนี้ครับรับประทานสดๆอร่อยมากเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับมะเขือเทศวันนี้ กำลังสวยงามกำลังติดผลเดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวชายจะพาเพื่อนๆมาดูว่ามะเขือเทศสุกแล้วเก็บผลผลิตเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆ ฝากการติดตามด้วยนะครับนี่ครับดูมะเขือเทศต้นนี้ ลูกนี้นะครับมีความแก่แล้วเริ่มออกสีเหลืองนะครับ เหลืองจะกลายเป็นแดงนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ